ชะอำประชุมเตรียมนำข้าราชการและประชาชนเดินทางเข้ากราบพระบรมศพค่ะ
ภาพ
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแก้วคงวงนายอำเภอชะอำ เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมนำข้าราชการและประชาชนทั่วไป เดินทางเข้ากราบพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อร่วมถวายความอาลัยณพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร โดยมีนายธีรพลปียานุภาพปลัดอาวุโสอำเภอชะอำ นายธเนศนาเมืองปลัดป้องกันอำเภอชะอำ สาธารณสุขอำเภอชะอำ เทศบาลเมืองชะอำ เทศบาลตำบลนายาง เทศบาลตำบลบางเก่า องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไทรเหนือ ตำบลไร่ใหม่พัฒนา ตำบลสามพระยา และหน่วยงานในพื้นที่อำเภอชะอำที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ ห้องประชุมสาธารณสุขอำเภอชะอำ สำหรับการประชุมเตรียมความพร้อมนำข้าราชการและประชาชน เดินทางไปเข้ากราบพระบรมศพครั้งนี้ มีเป้าหมายจำนวน สาม อำเภอได้แก่อำเภอชะอำ อำเภอหนองยะป้อง และอำเภอบ้านแหลม โดยให้องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง ร่วม สาม อำเภอในจังหวัดเพชรบุรี นำข้าราชการและประชาชนทั่วไปจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ คน เดินทางเข้ากราบพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อถวายความอาลัยณพระบรมมหาราชวัง โดยนัดหมายรวมพลในเวลา สามนาฬิกาของวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเดินทางโดยรถบัสจำนวน สาม คัน เข้ากราบพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวัง ข้าราชการแต่งกายเครื่องแบบปกติ ข้าราชการฝ่ายพลเรือนสีกากี คอแขนพับยาวติดเข็มตรา พร้อมหมวกแก๊ปสีกากี ตำรวจทหาร พยาบาล อสม อปท กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป แต่งกายชุดสุภาพโทนสีดำ ติดปลอกแขนพยาบาลที่แขนเสื้อข้างซ้าย โดยเจ้าหน้าที่จะให้บัตรประจำตัวทุกคนขณะเดินทางและเข้ากราบพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อร่วมถวายความอาลัยณพระบรมมหาราชวังกรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไทรเหนือ ตำบลไร่ใหม่พัฒนา ตำบลสามพระยา เทศบาลเมืองชะอำ เทศบาลตำบลนายาง เทศบาลตำบลบางเก่าในพื้นที่อำเภอชะอำ